คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเขารับรู้นะคะ ว่าตัวเขาเองเป็นยังไงเพราะขึ้น Ace of Swords ยังไงก็แล้วแต่ขึ้น The Hangman ขึ้นมานะคะ คนคนนี้อยากจะบอกคุณเลยว่าเขาหนักแน่นความรู้สึกให้กับคุณนะ แต่บางทีบางครั้งเขาไม่เข้าใจคุณค่ะ คนคนนี้นะคะเขาอยากให้คุณมีความสุขกับตัวเองบ้าง แล้วก็เขามองเลยว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขาเสมอ ขึ้นไพ่วงล้อขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาอยากยืนยันแล้วก็หนักแน่นเขาอยากจะบอกเลยค่ะเขาหนักแน่นในความรู้สึกคุณจริงๆเขาบอก2รอบเลยนะคะ ขึ้นเดทขึ้นมาเขาไม่อยากจบเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ แต่ว่าบางทีบางครั้งตัวเขาเองลดอีโก้แล้วก็ปรับในทุกๆเรื่องให้กับคุณในบางเรื่องแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกๆเรื่องตามหน้าไพ่บอกนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวคุณถามเนี่ยว่าตัวเขามีใครไหมณเวลาตอนนี้ตัวเขาเองอยากจะบอกเลยว่ายืนยันเขามีคุณแค่คนเดียว แต่ณเวลาตอนนี้ตามหน้าไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณมาปรับแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพจิตและสุขภาพกายให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็เหมือนบางทีแบ่งปันหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แบ่งปันกับคู่ครองบ้างก็ได้ มีเรื่องไม่เข้าใจหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องปรับความเข้าใจหรือจูนกันเนี้ยคือตาหน้าไพ่บอกว่าอยากให้คุณ มาปรับแล้วก็คุยกันว่าคุณต้องปรับอะไรบ้าง เขาต้องปรับอะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะก็ต้องเข้าใจคู่ครอง แล้วก็คู่ครองก็พยายามเข้าใจคุณอยู่นะคะ